วันนี้เราจะมาทำ ตารางคำนวณต้นทุนผลกำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตามตารางตัวอย่างตัวนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นไปที่โปรแกรม Microsoft Excel 2010 นะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะ ขึ้นหน้าจอ ที่เห็นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็โค้ดออกไปเลยครับ จากตัวอย่างเพื่อนๆก็จะเห็น ในส่วนประกอบของตารางก็จะมี ตัวนี้เขาเรียกว่าแถวนะครับ หรือ เซลล์นั่นเองครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าคอลัมน์นะครับ หลายๆคนคงทราบกันดีแล้วนะครับ แต่หลายๆคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับ โปรแกรม Microsoft Excel ก็จะยังไม่ทราบ นะครับ ก่อนอื่นเราจะ สร้างตารางแบบง่ายนะครับ ก็คือจะ พิมพ์ ตัวหนังสือลงไปก่อนนะครับ ส่วน สูตรค่อยว่ากันทีหลังนะครับ สูตรคำนวณนะครับ เริ่มกันเลยครับ พิมพ์ที่แล้วก็ รายการสินค้า กดแท็บนะครับ เลื่อนเพื่อเลื่อนตารางนะครับ ต้นทุน แท็บอีกครั้งครับ ขายไป แล้วก็ได้กำไรครับ พออย่างนี้เสร็จเราก็คลิก แล้วก็เลือก จัดกลางนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรง สามารถขยายได้นะครับ แล้วก็ เลือก ครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากทำตารางให้เท่ากัน โดยอัตโนมัติก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลองไปคลิกดู เลื่อนนะครับก็จะเท่าช่องต่างๆก็จะเท่ากันนะครับ ก็คลิกออกนะครับ พิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ แล้วกดที่ Ctrl บางเครื่องก็จะ กดที่ Ctrl นะครับก็จะขึ้นตัวบวกอย่างนี้นะครับ ดังภาพนะครับ แล้วก็ลากลงมา จาก1ก็จะเป็น2 3 4ถึง6โดยอัตโนมัตินะครับ ดูตัวอย่างครับ นี่นะครับ ช่องที่2เราก็ จะพิมพ์รายการลงไปนะครับ ในที่นี้ผมขอ Copy จากชีตเดิมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ก็ลองไปทำเองแล้วกันครับ ก็พิมพ์ลงไปก็ได้ครับ อย่า สามารถ Copy ได้นะครับ โดยการลากคุมแล้วก็กด Ctrl C เสร็จแล้วก็ วางนะครับ Enter แล้วทำไมไม่ขึ้น Ctrl C แล้วก็ วางที่เซลล์แล้วก็ it เอาใหม่นะครับ ลากแล้วก็ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ คลิกขวาก็ได้ครับ ก็วาง ครับ เสร็จแล้วเราก็ สร้างตารางง่ายๆนะครับ ก็ ลากมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตรง bottom border นะครับ ก็คลิก ก็จะได้ตารางมาแล้วครับ ส่วนการประสานเซลล์ก็ ให้วาง cursor ลากไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดประสานนะครับ เสร็จแล้วผมจะ Copy เลยนะครับ ขอ Copy ตัวเลขนะครับ ครับ พอเสร็จแล้ว เราก็จะมาเพิ่มสีสันกันนะครับ เริ่มที่ หัวเรื่องก่อนนะครับ ลากแล้วก็ มาที่ ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ เพิ่มเติม สีชมพู โอเค ช่องนี้ก็ ลากลงมาเลยครับ แล้วก็เลือก สีฟ้า ส่วนตัวนี้ผมเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ เสร็จแล้ว เวลาผูกสูตรนะครับง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆไปที่ พิมพ์ ตัวเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็คลิก ตรงขายไป เสร็จแล้วก็ พิมพ์ลบนะครับ เครื่องหมายลบ ลบด้วย ตัวนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยครับ สูตร ง่ายๆครับ เสร็จแล้ว เราจะ copy สูตรนะครับ โดยการลาก ช่องที่ 1 ก็ ชี้ไปตรงมุมนะครับ แล้วก็ลากออกมา ก็จะได้ผลลัพธ์ ไม่ต้องทำซ้ำนะครับ ส่วนผลรวมทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวเราก็ ลากลงมาแล้วก็คลิกซ้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ใส่มุมแล้วก็ลาก เพิ่มเซลล์ได้นะครับ insert ผมจะพิมพ์มาว่าตาราง คำนวณ ต้นทุน กำไร แล้วก็ ขอ spacebar มาเลื่อนนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ตามต้องการนะครับ ดับเบิลคลิกใส่ตารางแล้วก็ เข้า spacebar นะ ส่วนตัวนี้ ก็ลาก ตรงหัวนะครับ ทั้งหมดก็ได้ แล้วก็เลือก จัดกลางนะครับ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วครับ ก็ยังไงก็ ติดตามในวิดีโอชุดหน้าแล้วกันนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็เป็นวิดีโอชุดแรกที่ ได้นำเสนอผลงาน นะครับ ผ่าน YouTube นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ